สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะครับพี่ร้านอยู่ตรงไหนครับผมจังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองในตลาดโตนตาลผ้าใบสีเขียวป้ายสีเขียวข้างเฮียเปียว วันนี้นะครับผมแม่เห็นรูปปกกันแล้วใช่ไหมล่ะแม่มันช่างน่าสนใจซะเหลือเกินนะครับผมเฮ้ยโชว์ป้ายหน่อยจัน
เฮ้ยโอ้โหกระดาษเราเสร็จแล้วดีกว่า
หมาโคตรเอากาลาดเป็นไงครับเปิดอย่างโจรบอกแล้ว
โอ้โหจากแรกๆตัวนี้โล่งๆ
ใช่
ช่องเรามันพัฒนาแล้ว
อัพไงอัพเกรดไง
เออ
อืมแต่เพราะว่าอย่าอย่าขอให้ผมเปิดประตูนะครับคือข้างในแบบคือพี่วิวแบบเออมีตู้เซฟไง
อุบไว้อุบไว้
เออมีอุไปก็เศษตังค์อยู่ข้างในนี้ประมาณสองล้านนะครับน้องๆ
เออ เฮ้ยพี่วิวได้ข่าวว่าแค่ป้ายแล้วก็น็อตไทเทปะ
เออ
น็อตแต่งปะ
น็อตมิเนียมอะครับ เนี่ยครับอืมขนาดน็อตยึดก็แบบ
โอ้
กินขาดต้องว่าอย่างเงี้ยกินขาดนะฮะโอ้โหเนี่ยฝากไว้ด้วยนะกับโคตรเอากาลาดนะครับอย่าถามหาเปิดข้างในนะกุญแจหายังไม่เจอเออเดี๋ยวเปิดให้ดูทีหลังก็ได้นะอ่ะวันนี้นะฮะพาชมไฟท้าย
<laughs>
LED สองพันยี่สิบสอง ใหม่ล่าสุดเว้ย by โคตรเอา Racing เชดอ อันนี้จะเป็นไฟท้ายตัวเก่าไว้เปิดคือไฟท้ายตัวเก่าอ่ะจริงๆอยากจะทำแบบนี้อยู่ครับแต่ว่า <laughs> เวลาเราเซอร์เวลาเรา service นะครับผมมันจะ service ยากทีนี้เราให้ดูของใหม่หน่อยเว้ยจานโชว์หน่อยเว้ยเพราะว่า คน ถามหากันเยอะมาก นี่ แชร์ดอ แชร์ดอ
แย่ก็มีโอ้โหมีเส้นอะไรก็ไม่รู้อะครับ
อย่าอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าหน้าตามเป็นอย่างไรเอ่อไฟท้ายหนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี เราจะทำแบบนี้แหละคล้ายๆกันนะครับเพราะว่านี่เป็นหนึ่งร้อยสิบตัวเก่าแล้วทีเนี้ยตอนนี้หนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี มันมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะทำหนึ่งร้อยสิบ แอล อี ดี เพิ่มเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีกหรือใครอยากให้ทำรุ่นอะไร คอมเมนต์บอกหรือสั่งได้
เออ
เดี๋ยวทำให้ นะจ๊ะ by โคตรเอา Racing
ทำให้ได้หมดขอให้สั่งมา
yes นะครับผมบอกเลยนะย้ำอีกทีหนึ่งงาน pre-order นะครับผมต้องมัดจำก่อนเราถึงจะทำให้ได้
เออ
นะฮะใครที่ชอบถามราคาพี่ราคาเท่าไหร่พี่สู้ไหวไหมครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับ ต้นทุนไฟท้ายมาละหนึ่งค่าแรงในการทำอีกโอ้โหผมบอกเลยว่า นี่หมดไม่น้อยนะ เอาจริง
แทบไม่ได้อะไรเลย
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งไป เออ
<laughs> แต่ว่าขอมาก็เลยทำ
ใช่ขอมาก็ทำให้นะครับผมขอเอาไปเลยราคาเพื่อนกันนะครับผมราคาแบบเพื่อนพ้องอ่ะ
เออ
อืมจัดให้นะครับผมกำหลอก
เล่นด้วยน้อยนั่นแหละ
ขอค่าข้าวก็พอ
เออสบายละกูทีนี้
เออใช่แล้วก็
<laughs> ขายของ
จะได้อะไรวะเนี่ย
เออขายของไม่ได้กำไรสบายละกูทีนี้
เออ โอ้โหเอ้าไม่เป็นไรเพื่อ เอฟ ซี นะฮะเราทำได้ นะครับผมแต่ทีนี้ไฟท้ายเนี่ย พอเราสมมติว่าเราสั่งไปปุ๊บใช่ไหมเราต้องแบบ เติมแต่งนิดนึงเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าต้องทำยังไงต้องแก้ไขต้องปรับแต่ง ปรุงแต่งมันตรงไหนบ้างนะครับนะ อันนี้ก็จะใส่โชว์เฉยๆพี่ฟี่พร้อมหรือยังครับ เสียบเลยเตี๋ยเออของเราของเรามันเป็นกระแสตรงไว้จานไฟเรามันเป็นกระแสตรงเว้ยถ้าเกิดเป็นรถธรรมดา
เออ
มันไม่ใช่กระแสตรงไง เดี๋ยวเปิดกุญแจให้ดูนะ
เอาง่ายๆเสียบปลั๊กตัวเดียวจบเลย
ปั๊บเนี่ยโอ้มาแล้วเห็นไหมนี่จะเป็นไฟหรี่ท้ายเห็นไหมต้องดูตอนกลางคืนไว้จัน
ตอนกลางคืนชัดมาก
ใช่ เปิดไฟเลี้ยวหน่อยปั๊บนี่ของเรามันเป็นไฟเลี้ยวกระพริบเร็ว
โอ้ไฟเทคด้วย
yes sir ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย yeah ดอแม่อยากให้ดูตอนกลางคืนมากเลยอ่ะ
เออ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นรูปไปท้ายคลิปเดี๋ยวตอนกลางคืนกูถ่ายรูปไว้
เออ
เออรอดูตอนแบบมีไฟหรี่
ให้เบรกหน่อย
พี่พี่ลองกดเบรกหน่อยเนี่ยเป็นขั้นแบบนี้ครับน้องๆดูดิ
โอ้โห อยากกับม้าแต่ง
อ่า
แบบว่าความยากความง่ายเป็นขั้นบันไดขึ้นไปแบบค่อยๆไต่ทีละขั้น
เจ็ดดอ
เอ้ ยเขามี story
เออขนาดไฟท้ายยังมี story อ่ะโคตรเอา
เออ
เฮ้ย
ตอนแรกตอนแรกพี่ฟี่คิดว่าการออกแบบเนี่ย มันก็เป็นขั้นบันไดขึ้นไปอะนะ
นะ ฮะฮะ
เออ
อ่าโอเคนี่นะครับไฟท้ายไฟหรี่ไฟหรี่ก็จะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับทีนี้เราจะลองประกอบดูให้พี่ฟี่ประกอบเลยนะครับตัวนี้ถามว่าเอาไงกับมันดีตัวเก่าปอ
โอเลี้ยงรออยู่
โอเลี้ยงรออยู่ อันนี้ก็
โอเลี้ยงรออยู่
อันนี้ก็จะมาใส่น้องโอเลี้ยงนะครับพี่ขออะไรพี่เฮ้ยบอกให้น้องโอเลี้ยงรออยู่ครับผม
โอเลี้ยงรออยู่
ก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามรดกตกทอดนะครับผมนะนี่นะฮะ
โอ้แต่อันนี้ก็คนละแนวเลยนะ
ใช่อันนี้ก็จะล้ำไปอีกแต่มันเสียตรงเดียวปอมัน service ไม่ได้
อ๋อ มัน มันขาด มันอะไร มันแกะไม่ได้
ใช่เพื่อ
ก็คือทีเดียวเพราะว่าพวกนี้จะยัดซิลิโคนหมดแล้วเห็นไหม
อืม อืมเราเติมซิลิโคนเข้าไปเนี่ยเวลา
แกะไม่ได้
service มัน service ไปได้แต่ถ้าเกิดวันวันหนึ่งนะมันขาดมาจริงๆอ่ะนี่แหละนี่คือข้อเสียของมันมัน service ไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้มัน service ได้นะครับสามารถแก้ไขปรับแต่ง
ใช่ครับ แกะออกแกะออกได้ปกติ
อ่านี่เห็นไหมนี่คือข้อดีเราก็พยายามหานะครับผมข้อดีข้อเสียเอามาปรับปรุงแต่งมันนะครับผมจนได้เป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับผมนะแล้วก็อยากจะฝากย้ำอีกสักทีหนึ่งนะครับนะไฟท้ายรุ่นอื่นก็รับทำนะครับแต่ต้อง pre-order เท่านั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราให้พี่ฟี่ประกอบนะครับผมประกอบเสร็จปุ๊บเรามาดูหน้าตาของมันนะครับแล้วก็พร้อมกับภาพสวยๆตอนกลางคืนนะครับผมรอแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
เออ Can I get a hi?
โอเค ตอนนี้เราใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะ ก็ไฟท้ายนี่นะครับ หน้าตา เอาอีกสักทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเลยทุกคนนะ เพราะว่ามันกลางวันอยู่ ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรีรีรีไฟกล้องลงแป๊บนี่ไง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นชัดไหม
เห็นเห็นเห็นลองลองตีไฟเลี้ยวดิ
ตีไปเลยเฮ้ยทำไมชัดจังเลยวะ ดูด้วยดิ
กูหลีไฟลงไง
เย้เนาะ
นะ
โคตรเอา
ไฟเลี้ยวแม่งในกล้องเป็นสีแดงเฉยเนาะ <laughs> ในกล้องเป็นสีแดงเลย
มันมืดไง มันมืดไง เออ เราปรับแสง
เออ
จริงๆ มันเป็นสีส้มนะครับท่านผู้ชม
นี่
เอ
เออ
อ
กล้องก็จะส้ม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
ก็ไม่ต้องเขียนไปก็ได้
เออ
<laughs> เออ เฮ้ย นี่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 แหมชอบจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย
อันนี้กลางวันกลางวัน
เออ ไหนกลางคืนนี่พอ
ปุ๊บกลางคืนปุ๊บดีลงกลางคืนดีลง
เออ ก็จะเป็นอย่างนี้
เอออันนี้กลางคืน
เออ
ช่วงหกโมงโพเพ
เออ
โพเพช่วงโพเพ
ช่วงโพเพช่วงโพเพ
โอเค
เออฝากไว้ด้วยนะครับผมไฟท้าย LED สองพันยี่สิบสอง นะครับที่บายบายโคตรเอาอ่ะ อืมนะ
อืม
แบบเท่าแรกครับผม
ต้องบอกเลยว่าอันนี้ยังไม่เสร็จดีนะ
อ่าใช่ยังไม่เสร็จดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวิจัยต่อนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับผมก็ยังบอกไม่ได้เต็มปากเต็มคำ
เออ เอางี้ดีกว่าใครสนใจก็ลองพิมพ์คอมเมนต์นี่เลย
เออถ้าอยากได้
จะได้รู้ว่าใครสนใจมากน้อยแค่ไหน
เออ สนใจก็พิมพ์มา
ใน ในโคตรเอานะครับ หรือ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
เออ
เออ
เพจเพจร้านไม่มีนะครับ
พิมพ์เลย
เออ ไม่มีเพจร้านแต่ให้มันให้มันเสร็จก่อนนะ
นะครับ
อย่าเพิ่งทักมาตอนนี้นะ คือตอนนี้ยังไม่ขาย อยู่เนาะตอนนี้ยังไม่ขาย
คอมเมนต์ให้หน่อยคอมเมนต์ให้หน่อย
ใช่ ตอนนี้ก็อยากให้จะให้เอ่อ เอฟซีนะฮะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ
ใช่ ใครไม่รู้อะไรก็คอมเมนต์โคตรเอาก็พอ
เออโคตรเอา
แล้วก็กดไลค์ให้ด้วย
เออแก้วก็ได้ยังจูน
ว่าความ ความสนใจในการตลาดมันเยอะแค่ไหนนะ
เออ อยากรู้ว่าคนดูสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่เราย้ำนะครับว่าไม่ใช่มีแค่ ร้อยสิบ ตัวเก่านะครับ เราก็จะทำ ร้อยสิบ แอล อี ดี หรือรุ่นอื่นๆตามมานะครับ
พี ซี เอ็กซ์
อืม พี ซีออก
เวฟดีม
พี ซีเอ็กซ์ วงเว็บดงดีม
เอ็มเอส เอ็กซ์
โนเอ็มวงเอ็มเอ็ก
ดีมงดีแม็ก
เออเอามีเหรอ
เออ
เฮ้ยมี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 เราก็ทำเอออ่าน้องนมสดเราก็ทำเหมือนกัน
มีไหม
เออทำ
เอออ่ะฝากไว้ด้วยนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกแบบนี้ เดี๋ยวมันเสร็จสับเรียบร้อยผมจะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับบอกชกล้วยเนี่ยแปลงระบบไฟนะครับ เป็นแบบต่อตรงฮะมันมันต่อตรงดิกระแสตรง
ใช่
นะฮะเป็นกระแสตรงที่ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาไฟท้ายตัวนี้ไปใส่เราต้องอ่าแปลงแต่งนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับจ้าเดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะ ขอเถอะนะ นะ นะสามนี้นะสามสองหนึ่งแยกแก้ว